ชาติเป็นยังไงครับ เหนียวว่าเปล่าเนี่ยดูจาก สวดมนต์ สวดมนต์ครับสวดมนต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
เต้นเหมือนตั๊กแตนโยกโยก
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM นะครับผมแล้วเราก็กลับมาในเซเว่นอีกเช่นเคยวันนี้ออมเล็ตและเฌอเบ็ทใส่ชุดเป็นสีชมพูทั้งคู่เลยนะครับผมหวานแหววมากเลยออมเล็ตเฌอเบ็ทครับวันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับผม
อยากกินขนมค่ะ
ขนมอะไรครับนำมาโอไปเลยไปเลือกเลยไป วันนี้พี่ออมเล็ตถักเปียเป็น dreadlock เลยนะครับผมสวยมากเลยนะครับ
แม่อมไม่ได้ถักให้นะ
ใครถักให้ครับ
พี่ ที่บ้านเราตันจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว
จำชื่อไม่ได้แล้วแต่น้องเฌอเบ็ทนะครับผมอะไรเนี่ยโอ้ยโป๊ เป็นสาวเป็นนางทำตัวตลกมากเลย
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวไปฟ้องออกมานะ
นี่ครับผมพี่เขาก็จะคอยเตือนน้องนะครับ น้องนี่ทะลึ่งตึงนังมากครับ
น้องก็พูดตาม
กินอะไรเลือกเลยครับให้งบ2คน20 บาทครับ
โอเค สองคน
2คน20 บาท
หรือว่าคนละ20 บาท
20 บาทอะได้2คน
อานี่
ไม่ได้
อานี่
รอเล่นคนละ20 บาท
เอาเนี่ย
น้องเฌอเบ็ทเอานี่นะครับ
เอาเนี่ย
โอเคพี่ออมเล็ตเลือกเลยน้องเฌอเบ็ท
หนูชอบแบบวันนี้ก็ไม่ได้
น้องเฌอเบ็ทเขาก็มีความสุขนะครับพี่ออมเล็ตเขาก็ยังคิดไม่ได้ครับว่าจะเอาอะไรถ้าคิดไม่ได้เอาก็จะเลือกให้เป็นครูเป็นสี
หนูเอามีอันนี้ด้วยนะ
อุ้ยอะไรอ่ะเป็นปลาเหรอเท่าไหร่อ่ะอยากได้ไหม เกิน20เหรอ
24 บาท
เอาไหม อยากได้ไหมล่ะอยากได้เอาจะได้ซื้อให้
ไม่เอาแล้วเอาไปถ่ายคลิปว่าออมเล็ตดำ
โอเคไหม
ไม่เอา
น้ำไปหาปลา
หนูไม่เอาแล้ว
โอเค นี่ตามพี่แล้วก็จะตามพี่เอาหน่อยว่าอะไร
เอาโอ๊ ยเบื่อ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  เดี๋ยวลูกอมมันจุดมันนะ
ไม่หนูจะเอาอันนี้
อ๋อได้ได้ได้อันนี้
19เอ้ย2 อัน19 บาท
เอ้ย2 อัน19 บาทน้องช่วยเอา2 อันไหมให้2 อันเลย
อุ้ยมีรถใหม่ด้วยนะ เอากลับด้าน
กลับด้านเอาเขาวางกลับด้าน
เมื่อกี้มันกลับด้านไปทางนี้แล้วเห็นมันไม่มีสีแดงเนี่ย
ป่ะเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่าครับ
หนูจะเอาอีกเอา
ไม่ได้
หนูเอาไอติมไปแล้ว
Star Wars ไม่ได้ Star Wars มันก็20 บาทแล้ว Star Wars หนูก็ต้องเก็บลูกอม เอาไหมเก็บลูกอมไหมหนูเอา Star Wars เก็บไม่ได้แล้วล่ะเพราะน้องเฌอเบ็ท
เชเบตเอามาเร็วไปเร็ว
ถล่น
อย่าแบง
พี่เขาจ่าย
โอเคไปกันเลยวันนี้เราได้ขนมกันคนละชิ้นนะครับ
พี่ขอดูที่เบะ
ออมเล็ตครับไหนรีวิวให้เอาโอดูซิว่าเป็นอะไรครับผม
ขนมค่ะ
อย่าเพิ่งแกะครับไม่ได้ให้แกะเลย ให้รีวิวให้ดูเฉยๆไหน
<laughs> อยากกินแล้วได้กิน
ไม่ได้ยังไม่ได้กินข้าวเราจะไม่ให้กินขนมนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะเสียนิสัยนะพอกินขนมแล้วก็จะไม่อยากกินข้าวนะครับนี่ครับเป็นปลาครับมีปลาอะไรบ้างอะปลานิโม่
ไม่เอาอันนี้เหมือนปลาเอเลี่ยนอันนี้ก็ปลาในการ์ตูนเรื่องเดียวกับเลยอะ
เรื่องอันนี้ชื่ออะไรนี่ดูไหมนี่ชื่อดอรี่นะครับอันนี้ชื่อนีโม่นะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปกินข้าวแล้วนะครับไหนๆก็แกะแล้วอะให้กินอะครั้งนี้ครั้งเดียวนะครั้งหน้าถ้ายังไม่กินข้าวแล้วแกะขนมมาโอจะไม่พามาซื้อแล้วนะครับ
หนูไม่กินแล้วกินนี้ค่ะ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
น้องเฌอเบ็ทลองกินลูกอมให้โอดูได้ไหม มันเปรี้ยวหรือเปล่า
เอาชิ้นเดียวพอ
ชิ้นเดียวพอนะครับ
ไม่มีขนม
นี่ไหนดูปลาที่ออมเล็ต
ปลาสวยมาก
สวยมากเลยครับรสชาติเป็นยังไงครับ เหนียวว่าเปล่าเนี่ยดูจากทรงนี่น่าจะเหนียวนะ
ของเพมอนเนี่ย
น้องเฌอเบ็ทแกะแล้ว
เพิ่งแปรงฟันมาเอง <laughs> เราจ้างแปลกๆเลย
สวดมนต์ สวดมนต์ครับสวดมนต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
เต้นเหมือนตั๊กแตนโยกโยก
เป็นไงครับน้องเฌอเบ็ท
หลบหลัง
เดี๋ยวไปทิ้งค่ะเรื่องนี้
นี่นะครับน้องเฌอเบ็ทก็โดนลิดลูกอมเปรี้ยวไปเต็มๆเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมไปติดตามช่องใหม่ของเราคือช่องอะไรครับ
10 บาทเก
ป่าแก
มี่
นี่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เก็บปากเกมนี่ให้ด้วยนะคะ
โอเคแล้วอย่าลืมไปติดตามช่องหลักก็คือออมเล็ตคิดขับและเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับบ๊ายบายโอ้ยโอ้ยมีเรื่องให้ดูตลอดเลย
ฮ่า